สวยรวยเก่ง เบลล่า เปิดตัวธุรกิจใหม่ ขยันสุดๆ ใครได้เป็นแฟนโคตรโชคดี นอกจากรับงานในวงการบันเทิงแล้ว นางเอกสาวมากฝีมือ เบลล่าราณี ยังเป็นเจ้าของที่ดินหลายแห่งทั่วประเทศไทย เรียกได้ว่าบริหารการเงินอย่างคุ้มค่าและมองการไกลจริงๆ ขณะที่ล่าสุดสาวเบลล่า ยังลองมาเอาดีด้านธุรกิจ เปิดร้านคาเฟ่ดีไซน์สวยเก๋ สาขากรุงเทพ ซึ่งอยู่ติดกับ BTS วงเวียนใหญ่ ภายใต้ชื่อ โจ 365 ด้วยคอนเซปต์ คาเฟ่ อาร์ต ไลฟ์สไตล์ เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่ง ทั้งขยันสุดๆ หนุ่มคนไหนได้ไปเป็นแฟน ต้องรู้สึกโชคดี เหมือนถูกหวยรางวัลที่ 1 เลยนะเนี่ย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ